ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเอารถไปซ่อมแต่ถูกย้อมแมวเรื่องอะไหล่ หรือว่าการผิดนัดผิดสัญญากับลูกค้าในเรื่องการซ่อมรถนะครับ ประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถเนี่ยประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด เขาก็บอกว่าใครผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ แล้วการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงอ่ะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งในการที่เราจะถูกหลอกเรื่องรถมันก็เป็นไปได้ ดังกรณีดังต่อไปนี้เช่นกรณีที่หนึ่ง รถเราอาจจะถูกถอดอะไหล่ออกมาโดยที่ยังไม่ตกลงราคาค่าซ่อมกันกรณีนี้เราเอารถเข้าอู่เพื่อให้ตรวจเช็คปรากฏว่ายังไม่ทันตกลงราคาค่าซ่อมเจ้าของรถอู่เนี่ยก็รีบถอดอะไหล่เรามากองไว้ข้างรถเพื่อทำให้เป็นการมัดมือชกเราให้เราต้องซ่อมเขาโดยปริยายเพราะเราไม่สามารถขับรถออกไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งกรณีนี้ ในที่สุดแล้วถ้าตกลงราคาค่าซ่อมกันไม่ได้เราก็ต้องยืนยันให้เจ้าของ อู่ประกอบรถเราให้เป็นเหมือนเดิมเพื่อจะได้ขับออกไปได้ซึ่งกรณีนี้ เจ้าของอู่ก็อาจจะเรียกร้องค่าเสียเวลาค่าใช้จ่ายในการประกอบ รถยนต์ให้ขับออกไปได้อย่างเดิม ส่วนกรณีที่สองก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการซ่อมรถ เกินกว่าอาการที่มันเสีย ก็คือว่าเราเอารถเข้าอู่แล้ว เจ้าของอู่ก็ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเสียเล็กน้อยแต่ว่า มาหลอกเราเพราะเราเป็นเจ้าของรถว่าเราไม่มีความรู้ไงบอกว่าเสียเยอะต้องใช้อะไหล่เยอะต้องเสียค่าแรงค่าซ่อมเยอะถ้าเราหลงเชื่อตามที่เจ้าของอู่ว่าเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเกินความจำเป็น ในส่วนของอันที่สามก็เป็นกรณีของเรื่องอะไหล่ เจ้าของอู่สัญญาว่าจะใช้อะไหล่มือหนึ่งมาตรฐานศูนย์มาใช้ในการซ่อมรถของเราปรากฏว่า ถึงเวลาซ่อมจริงใช้อะไหล่มือหนึ่งเหมือนกันครับแต่เป็นอะไหล่เทียมหรืออะไหล่ที่คุณภาพต่ำกว่าที่ตกลงกันไว้ หรือไม่งั้นก็ไปถอดอะไหล่มือสองจากซากรถคันอื่นๆมาซ่อมให้เราซึ่งทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงเกินความเป็นจริงเช่นกันส่วนประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของระยะเวลาเจ้าของอู่บอกว่าจะซ่อมรถให้เราภายในเวลาที่มีกำหนดเช่นหนึ่งเดือน แต่เวลาเราเอารถเข้าซ่อมจริงปรากฏว่าหกเดือนก็แล้วหนึ่งปีก็แล้ว รถเรายังซ่อมไม่เสร็จ ซึ่งเป็นการทำให้เจ้าของรถเนี่ยต้องเสียเวลาแล้วก็เสีย ประโยชน์ในการใช้รถมากเกินความจำเป็นซึ่งถ้าหากเจ้าของอู่คนไหนเนี่ยทำพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเนี่ยการกระทำของเจ้าของอู่คนนั้นน่ะอาจจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงและมีโทษตามกฎหมายได้นะครับ